One big horse.
Yeah. <laughs> You're gonna give them a shower? Yeah, look. มาเจอพอดีเลยค่ะ เขาเจ้าม้าไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็คืออีกที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to เมียฝรั่ง Tukta in U S A. Enjoy!
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in U S A เนาะค่ะมื้อนี้อ่า Tukta กับสิพาลูกๆออกไปข้างนอกเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่า Tukta เห็นอย่างสวยๆงามระหว่างทาง Tukta ก็สิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำเป็นคลิปมาให้ท่านผู้ชมอ่ารับชมนำเด้อค่ะเด้อ <laughs> ก็บ่รู้ว่าสิแบบว่าไปไสดีเนาะค่ะเนาะก็อ่าแล้วแต่ลูกนำเนาะค่ะเนาะก็บ่แน่แบบว่าไปชมเผ่าพันธุ์อามิชแบบว่าแถวแถวบ้าน Tukta อยู่นี่โดยมากสิเป็นแบบชนบทหรือว่าเป็น country เนาะค่ะเนาะอาจสิได้ชมแต่บรรยากาศชนบทหรือว่า country เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดกลับไปติดตามรับชมคลิป รับชมวิดีโอ รับชมวิวสวยๆงามนำ Tukta ได้เลยค่ะ Let's go you guys.
นี่ก็คือเส้นทางที่ Tukta จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวนะคะ ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นรถม้านะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเผ่าพันธุ์อามิชเขาจะไม่ทำงานทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็คือเขาจะออกไป meeting หรือว่าออกไปพบเจอกลุ่มอามิชด้วยกัน หรือว่าไปโบสถ์อามิชนั่นเองนะคะ ที่ที่เพนซิลเวเนียรัฐที่ Tukta อยู่ในอเมริกานี่นะคะ รถม้ากับรถก็จะใช้ถนนเส้นทางเดียวกันนะคะ เราจะต้องแบ่งหรือว่าแชร์ถนนกับอามิชด้วยนะคะ ในช่วงที่รถติดไฟแดงนะคะ Tukta ก็เลยจะขออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์อามิชนะคะ วัฒนธรรมของอามิชนี่นะคะ เขาจะไม่แต่งงานกับคนนอกเผ่านะคะ ถ้าใครที่ฝืนกฎแต่งงานกับคนนอกเผ่านะคะ ก็คือจะโดนตัดออกจากวงตระกูลทันทีเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เหมือนคนสมัยเก่าบ้านเราไหมคะท่านผู้ชม แล้วก็ประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่ Tukta อ่านมาคร่าวๆนะคะ คนเผ่าพันธุ์อามิชนะคะ ถ้าแต่งงานแล้ว ผู้หญิงจะต้องย้ายไปอยู่กับผู้ชายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึง ยี่สิบ เขาก็จะไม่ให้แต่งงาน แล้วก็ไม่ให้ออกบ้านออกเรือนด้วยนะคะ ตอนนี้ Tukta ก็ขับรถตามรถม้าอยู่นะคะ รอจังหวะที่ถนนอีกฝั่งหนึ่งถ้าไม่มีรถมา Tukta ก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปเข้าอีกเลนเลนขวามือนะคะ ก็คือจะขับแซงรถม้านั่นเอง แต่ว่าเราต้องรอจังหวะไม่มีรถอีกข้างหนึ่งสวนทางมาก่อนนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะอามิชวันอาทิตย์เขาจะแต่งตัว nice หรือว่าแต่งตัวให้ดูดีที่สุดนะคะ จะใส่ชุดขาวดำใส่หมวก หรือใส่ชุดสีอะไรก็ได้นะคะ ที่สีไม่แป๊ดจนเกินไปค่ะ เพื่อที่จะไปโบสถ์นะคะ แล้วก็หลังจากโบสถ์เขาก็จะรับประทานอาหารกัน ก็คือหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ตกช่วงเย็นนะคะ หนุ่มสาวก็จะมีmeeting ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ก็คือ ไปทำกิจกรรมไปเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ เพื่อที่หนุ่มสาวอามิชเขาจะได้พบเจอกันนั่นเองนะคะ
ตาแบบว่าเห็น แบบว่าหญ้าเก็ดสวยๆงามนะคะใบใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะที่อามิชเขากำลังแบบว่า สิ เก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ปีที่แล้ว Tukta ก็มาถ่ายทำเฮ็ดเป็นคลิปเป็นวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ เด้อท่านผู้ชมก็ย้อนกลับไปเบิ่งนำก็ได้เด้อค่ะ เด้อนะคะ เห็นบ่สวยสวยงามงามค่ะท่านผู้ชม นะคะ ตาก็บ่บ่แน่ใจว่าแดดบังบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าแดดมันส่องเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นวิวบ่เนาะค่ะเนาะ แดดส่องค่ะ สวยสวยค่ะท่านผู้ชม สวยงาม ใบใหญ่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
นี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Tukta ก็พาท่านผู้ชมมาที่นี่นะคะ Smoke House นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาขี่ม้าใหญ่นะคะ buggy ride ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ ท่านผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะไปรอคิวขึ้นม้าก่อนนะคะ
<laughs> อะไรลูก Laisha hi you guys gonna say hi สวัสดีค่ะ
I see a flag.
Yes อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ Smoke House นะคะ อันนี้เป็นโรงแรมด้วยนะคะ Smoke House Barbecue News over there นะคะ เดี๋ยว Tukta ขยายให้ดู โน่นเลยค่ะ เนาะ ก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่คนมาเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ Tukta ก็เลยพาท่านผู้ชมมาสถานที่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ให้คนนั่งรอรถม้า หรือว่าขึ้นขี่ม้าเที่ยวต่อไปนะคะ
ค่ะก็คือเขารอรอที่จะขึ้น buggy ride นะคะ Tukta ก็รออยู่นะคะ ก็คือคนมานั่งรอนะคะ เยอะเลยนะคะ
ในขณะที่รอขึ้นรถม้านะคะ Tukta ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปก่อนนะคะ
อันนี้นะคือ ก็คือแบบว่าทางรถม้าผ่านนะคะ ท่านผู้ชม ทั้งรถทั้งรถม้านะคะ นี่นะคะก็คือเขาก็รอที่จะนั่งนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เป็นสะพานเป็นบาร์มนะคะ ที่แบบว่า เดี๋ยวรถม้าจะผ่านมาทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะออกมาทางนี้เนาะ Tukta ก็รออยู่เนาะ น่าจะเป็นรอบต่อไปนะคะ
สถานที่ที่นั่งรถม้าก็มีหลายที่นะคะ แต่วันนี้ Tukta สะดวกพาท่านผู้ชมมาที่ Smoke House ก่อนนะคะ
อ่า Sini gleich. อันนี้ก็คือยานพาหนะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ออเมชเขาจะใช้ เหมือนจักรยานค่ะ แต่ว่าเป็นจักรยาน
ที่ใช้เท้าอีกข้างหนึ่งเหยียบพื้นแล้วก็ยันนะคะ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ไสบ่ค่ะ ไสเอาขาไสไปนำค่ะ ก็คือบ่ได้ขึ้นปั่นคือจักรยานสังเกตเอาเลยค่ะ รถม้าก็ออกไปแล้วนะคะ คันหนึ่งแต่ Tukta กับลูกๆไม่ได้อยู่บนคันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้อยู่คันที่สามหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อีกคันหนึ่งก็กำลังลอดใต้สะพานออกมาพอดีเลยนะคะอ่าเมื่อสมัยก่อนนะคะ หนุ่มสาวเผ่าอามิชก็จะชอบนัดเจอกันใต้สะพานหรือว่าในสะพานนั่นเอง เพื่อที่จะได้มาพูดคุยหรือว่าจีบกันนั่นเองนะคะ
Next, the one on the right is Zorn.
ออกมาแล้วนะ คะ
And uh, my name's Ruthie. If you have, <clears throat> if you have any questions, the middle of May. Now, it's not that they have less school days than English kids, it's just they have less time off during the school year. And uh, about a hundred fifty-seven of those one-room schoolhouses.
ตอนนี้ Tukta ก็นั่งอยู่บนม้านะคะ ไม่ได้นั่งหน้าเลยค่ะ คนเยอะ
Uh, compared to some of the English farms, but if you consider that it's all done by horse-driven equipment, it does keep them quite busy. And on a farm, they can have anywhere from ten to fourteen, fifteen kids.
อันนี้ horse
They'll do that up until Sunday evening.
horse follow the horse.
That way,
Say hi.
the husband can come home, get ready for work on Monday, and um,
Yes. They go around.
then the wife puts the guest book away until that Friday roof. You'll see a satellite dish, and beside the house, you'll see a central air system. That's the bishop's house for this district.
And uh, at,
Water.
and uh, at first they were called Anabaptists.
I need water.
Uh, later became known as the Mennonites.
คือลงมาแล้วนะคะ ลงมาจากรถม้าแล้วเนาะ
ลงมาจากรถม้าแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ดูรอบๆก่อนจะกลับบ้านนะคะ
โอ้ม้าตัวใหญ่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อือฮึ อันนี้ก็คือข้างใน ที่ม้าอยู่นะคะ ว้าว Big horse, we can walk in there. This ตัวหนึ่งนะคะ ม้าเต็มคอกเลยค่ะ เขาจะเอาม้าไปอาบน้ำนะคะ โอเค you gotta move, you got to move over there.
This is one big horse.
Yeah, <laughs> you're gonna give them a shower? Yeah, look. มาเจอพอดีเลยค่ะ เขาจะเอาม้าไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็คืออีกที่หนึ่ง เดี๋ยว Tukta ไปดูชื่อก่อนว่าชื่ออะไร ว้าว ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะม้า ก็คือ โดนเตะทีหนึ่งนี่ก็คือน็อกตายเลยค่ะ Don't be too close.
Why?
อันนี้ก็คือรถม้านะคะ
Most are used.
มีหลายคันหลายแบบ เนี่ยค่ะ คนนั่งขับ โอเค stay there, just be careful with the horse. วัวเหมือนกันนะคะ
Asking us
วัวมีหลายคันเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมที่แบบบริการขับรถม้า ก็คือไม่ต้องรอคิวนานนะคะ ที่ตรงนี้ นี่ก็ใช่นะคะ
No, I, I know this.
ว้าว เยอะเลยค่ะ ท่านผู้ชม
Answer. Hey.
นี่ก็ใช่นะคะ เยอะเลยค่ะ ที่โรงแรมที่ตรงนี้เยอะเลยนะคะ ก็คือ คือเราไม่ต้องรอคิวนานนะคะ
เขามีไว้สับเปลี่ยนหรือว่าสำรองนะคะ เพื่อที่ม้าจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ
Christian, I'm asking you to stop. ลูกก็กวนกันด้วยค่ะท่านผู้ชม คนพี่น่ะมักกวนน้อง มักแกล้งน้อง
วันนี้ Tukta ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta กับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม Thank you for watching and see you guys next video. Bye bye.